mm -hmm. ถัง t 5 0 0เป็นรถถังที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารอย่างต่อเนื่องรถถังรุ่นนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในศตวรรษที่21โดยมีความสามารถในการรบแบบหลากหลายสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้หรือทะเลทราย t 5 0 0ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ทรงพลังให้กำลังสูงสุดถึง1,800 ร้อยแรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า75กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางและประมาณ55กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ครุขระระบบช่วงล่างแบบแอคทีฟช่วยให้การเคลื่อนไหวของรถถังมีเสถียร,รภาพแม้ในพื้นที่ที่ไม่เรียบตัวถังของ T500 ใช้เหล็กผสมไทเทเนียมและคอมโพสิตท,ที่สามารถต้านทานการเจาะจากกระสุนเจาะกราะขนาดใหญ่ได้ พร้อมกับระบบกรอบปฏิกิริยาแบบใหม่ล่าสุดที่สามารถตอบสนองต่อการโจมตีจากจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างทันท่วงทีที500ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด130มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนใหญ่รถถังที่มีแรงยิงสูงสุดในระดับเดียวกับรถถังชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็น M1A2 Abrams หรือ Leopard 2A7 ระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติสามารถบรรจุกระสุนได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่เกิน4วินาทีต่อหนัดและสามารถเลือกประเภทของกระสุนตาม ลักษณะของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาอบอกระสุนระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่กระสุนระเบิดแบบอัจฉริยะที่สามารถตั้งเวลาในการระเบิดเหนือเป้าหมายเพื่อโจมตีทหารราบระบบควบคุมการยิงของ t 500ใช้ระบบเซ็นเซอร์ความร้อนเรนไฟเดอร์เลเซอร์ aser, และเรดาร์ร่วมกันในการคำนวณวิถีกระสุนโดยใช้ ai ขั้นสูงในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมรวมถึงการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้ แม้ขณะก,กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกล้องตรวจจับกลางคืนช่วยให้การปฏิบัติการในเวลากลางคืนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังสามารถส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังหน่วยอื่นๆผ่านระบบเครือข่ายการรบแบบดิจิทัลทำให้ T500 กลายเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเครือข่ายที่ซับซ้อนความปลอดภัยของลูกเรือ